รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ บริษัทโคเรีย แอล อี ดี แอนด์ Equipment จำกัด
เวที คนเก่ง
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เวทีคนเก่งปีที่ สิบห้า ครับ การแข่งขันตอบคำถาม ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ คำถามของเรานั้นหลากหลายนะครับ ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนตำราเรียนเท่านั้น แต่เกิดจากการเปิดหูเปิดตาเรียนรู้ผ่านสื่อต่างๆ หรือการออกเดินทาง ก็เป็นการเรียนรู้ได้เช่นเดียวกัน และในเมืองไทยของเราก็มีสถานที่ที่น่าเดินทางไปเยี่ยมเยียนเพื่อจะเรียนรู้อีกมากมายนะครับก็จะรวมมาเป็นคำถามของเราครับ โรงเรียนที่อยากส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันยังคงส่งมากันได้นะครับ ทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจอตอนนี้รวมทีมกันมามต้น หนึ่งคนมปลาย หนึ่งคน รวมเป็น สอง คนเพื่อเป็นตัวแทนของโรงเรียนครับ สมัครมากันได้เลยนะครับ และสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สอง ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เป็นการหาตัวแทนสายที่ หนึ่ง ซึ่งปีนี้เราแบ่งออกเป็น สี่ สายนะครับ แล้วแชมป์แต่ละสายนั้นมาพบกันเพื่อหาผู้ชนะในช่วงปลายปีในที่สุดนะครับสองทีมวันนี้จะฝ่าฟันจนเป็นตัวแทนสายที่หนึ่งได้หรือไม่ต้องติดตามนะครับ ว่าจะทำคะแนนได้เท่าไหร่ ไปพบกับทั้งสองทีมได้เลยครับ คู่หูจากโรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยาจังหวัดนครพนม พบกับโรงเรียนตราดตระการคุณจังหวัดตราด โรงเรียนใดจะพิชิตแชมป์ประจำสัปดาห์นี้ไปครอง ตามลุ้นกันเลย ช่วงร้อยเรื่องรอบโลก สนับสนุนโดย โฟร์ เอ็ม Multimedia โทร ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ถึง เก้า คอปเปปังเลอแปง อร่อยนุ่มสองไส้ สิบสาม บาท หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น บขส นั่งเพลินเดินทางปลอดภัย โทร หนึ่งสี่เก้าศูนย์ โรงแรม My Room by เสริมทรัพย์ จังหวัดสระแก้ว โทร ศูนย์ สาม เจ็ด หก ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง กติกาในรอบนี้เปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วเล็กน้อยนะครับ แต่ละทีมนั้นจะได้ตอบคำถามทีมละ สาม ข้อครับ ในเวลา สิบห้า วินาที ถ้าตอบถูกก็ข้อละ ห้าสิบ คะแนนครับ ถ้าถูกทั้ง สาม ข้อนอกจากได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เต็มแล้ว พิเศษให้อีก สามสิบ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนน ทีมแรกครับ นาแกสามัคคีวิทยาครับ ข้อ หนึ่ง ครับ ทีมฟุตบอลที่ได้ครองแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกปี สองพันสิบห้า คือทีมใด หนึ่ง ชลบุรี เอฟ ซี สอง บุรีรัมย์ยูไนเต็ด สาม แมนเชสเตอร์ซิตี้
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะ
ถูกต้องครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ปี สองพันสิบห้า เป็นปีที่สามติดต่อกันด้วยนะครับเก่งมากนะฮะอ่ะมาดูข้อที่สองครับ หากบัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุจะต้องต่ออายุภายในกี่วันจึงจะไม่เสียค่าปรับ หนึ่ง หกสิบวัน สอง เก้าสิบวัน สาม หนึ่งร้อยยี่สิบวัน
เก้าสิบวันค่ะ
เก้าสิบวันนะครับเป็นคำตอบที่ผิดครับไม่ใช่เก้าสิบวัน หกสิบวันนะครับผู้ถือบัตรสามารถยื่นขอทำบัตรใหม่ได้ภายในหกสิบวันจะไม่เสียค่าปรับข้อสามครับพระพุทธรูปทองคำบริสุทธิ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกประดิษฐานอยู่ที่วัดใด หนึ่ง วัดพระศรีรัตนศาสดาราม สอง วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร สาม วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารข้อไหนครับ
ข้อสามค่ะ
ตอบข้อสามวัดไตรมิตรครับคำตอบที่ต้องคือข้อ สามครับถูกต้องครับวัดไตรมิตรครับ ที่นั่นมีพระพุทธรูปทองคำสุโขทัยไตรมิตรหรือพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรซึ่งถูกบันทึกไว้ในหนังสือกินเนสบุ๊กว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำขนาดใหญ่ที่สุดในโลก คะแนนรอบนี้มีหนึ่งร้อยคะแนนครับ มาดูทางฝั่งโรงเรียนตราดตระการคุณจังหวัดตราดบ้างนะฮะเริ่มนะครับข้อหนึ่งครับกระทรวงการคลังมีตราประจำกระทรวงเป็นนกชนิดใด หนึ่ง นกวายุพัก สอง นกยูง สาม นกเขาแมว
ข้อหนึ่งครับ
ถูกต้องครับนกวายุพักครับ นกวายุพักนั้นเป็นนกในเทพปกรณัมของตะวันตกอยู่ในป่าหิมพานต์นะครับข้อสองครับแว่นตาใช้คำราชาศัพท์ว่าอะไร หนึ่ง ฉลองพระบาท สอง ฉลองพระองค์ สาม ฉลองพระเนตร
ข้อสามครับ
ข้อสามค่ะ
ฉลองพระเนตรเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ฉลองพระองค์หมายถึงเสื้อนะครับฉลองพระบาทหมายถึงรองเท้าถ้าแว่นตาคือฉลองพระเนตรนะครับข้อสามครับเงินตอบแทนความชอบที่ได้รับราชการมาโดยรัฐจ่ายเป็นรายเดือน เรียกว่าอะไร หนึ่ง บำนาญ สอง บำเหน็จ สาม บำเหน็จตกทอด
ข้อหนึ่งค่ะ
ตอบข้อหนึ่งนะครับบำนาญเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ บำนาญก็คือรัฐจะจ่ายให้เป็นรายเดือนนะครับส่วนบำเหน็จก็คือจะจ่ายตอบแทนให้ครั้งเดียวมาเป็นก้อนหนึ่งเลยส่วนบำเหน็จตกทอดก็คือข้าราชการเสียชีวิตระหว่างรับราชการบำเหน็จนี้จะตกทอดไปอย่างทายาทอ่ะมาดูสรุปคะแนนกันดีกว่านะครับว่าได้เท่าไหร่ยังไงกันบ้างครับโรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยาจังหวัดนครพนมมีหนึ่งร้อยคะแนนครับ โรงเรียนตราดตระการคุณจังหวัดตราดครับนอกจากหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วมีโบนัสให้อีกสามสิบเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนครับ แต่รอบหน้าจะเป็นอย่างไรมีอีกสามร้อยยี่สิบคะแนนให้ลุ้นกันคำถามจากรูปภาพเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อช่วงหน้าตอนนี้พักสักครู่
เวที คนเก่ง เวที คนเก่ง
ช่วงเสน่ห์เมืองต้องห้ามพลาด สนับสนุนโดย สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด plus โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การรถไฟแห่งประเทศไทย ปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ เสน่ห์เมืองต้องห้ามพลาดมาแล้วนะครับและจะเป็นคำถามจากรูปภาพให้น้องๆได้เลือกตอบกันครับทั้งสองทีมมีโอกาสเลือกทีมละสองภาพครับโดยสลับกันเลือกเลือกแล้วมีสิบห้าวินาทีในการคิดและตอบนะฮะตอบถูกแปดสิบคะแนนครับแต่ไม่ตอบหรือตอบผิดทีมที่ไม่เลือกภาพนั้นจะมีโอกาสขโมยคะแนนและถ้าถูกก็แปดสิบคะแนนเช่นเดียวกันนะครับตราตระการครูจะได้เลือกภาพก่อนนะฮะเลือกภาพไหนดีครับ
สิบสองเมืองต้องห้ามพลาด พลัส ครับ
สิบสองเมืองต้องห้ามพลาด plus โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาดูภาพครับ นี่คือพระตำหนักชาลีมงคลอาจเป็นหนึ่งในพระตำหนักในพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมครับคำถามครับตราตการคุณครับ พระราชวังสนามจันทร์สร้างขึ้นโดยพระมหากษัตริย์พระองค์ใดครับ
รัชกาลที่ห้าครับ
รัชกาลที่ห้าคำตอบที่ ผิดนะครับไม่ใช่นะโอกาสขโมยคะแนนมาแล้วครับเอาละครับนาแกสามัคคีวิทยาครับ
รัชกาลที่สี่ค่ะ
เมื่อไม่ใช่รัชกาลที่ห้าอ่าก็เป็นรัชกาลที่สี่ไปฟังคำตอบจากท่านรองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก พระราชวังสนามจันทร์สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถือเป็นสมบัติคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครปฐม ประกอบด้วยพระที่นั่งและพระตำหนักหลายหลังนะคะ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีความงดงามทางสถาปัตยกรรม บรรยากาศก็แสนจะร่มรื่นด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ ถ้าอยากไปชมความสวยงามของพระราชวังแห่งนี้นะคะ สามารถเข้าชมได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกายกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
เป็นคำตอบที่ผิดนะครับไม่ใช่รัชกาลที่สี่ครับไม่มีทีมใดได้คะแนนจากภาพนี้ฮะต้องมาดูภาพต่อไปครับว่าจะได้หรือไม่ครับนาแกสามัคคีวิทยาได้เลือกครับภาพไหนครับ
ปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ
ปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ มาดูภาพครับ นี่เป็นตลาดการค้าชายแดนที่สำคัญแห่งหนึ่งของไทยตั้งอยู่ที่จังหวัดสระแก้วครับชื่อตลาดแห่งนี้ก็คือตลาด
โรงเกลือ
โรงเกลือใช่ไหมคำถามครับ ตลาดโรงเกลือตั้งอยู่ที่อำเภอใดของจังหวัดสระแก้วครับ
อำเภอสิงขรค่ะ
ผิดนะครับไม่ใช่สิงขรครับโอกาสขโมยคะแนนมาอีกแล้วนะครับตราตการคุณโอขโมยกันกลับไปกลับมาแต่จะได้หรือไม่สิบห้าวินาทีครับ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองเลยละกันอำเภอเมืองจะถูกต้องหรือไม่ฟังเฉลยจากท่านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
คำตอบสำหรับข้อนี้คืออำเภออรัญประเทศ สำหรับสิ่งที่ต้องห้ามพลาดในการเดินทางไปอำเภออรัญประเทศคือตลาดโรงเกลือ ตลาดโรงเกลือมีชื่อเสียงและกว้างขวางใหญ่โตมาก มีร้านค้ากว่า สี่พัน ร้าน ในส่วนของสินค้าก็มีให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า ทั้งมือหนึ่งและมือสอง เรียกได้ว่าในแต่ละวันของตลาดแห่งนี้จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้นับหมื่นคนเลยทีเดียว ทำให้มีเงินสะพัดนับร้อยล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ
ไม่ถูกต้องครับไม่ได้คะแนนอีกแล้วนะครับภาพที่สองโอ้โหภาพที่สามครับตราตการคุณเลือกครับ
นมสดหนองโพค่ะ
นมสดหนองโพดื่มหนองโพให้เราโตไปด้วยกันมาดูภาพครับ นี่คือภาพเมล็ดกาแฟแน่ๆนะฮะจังหวัดใดของประเทศไทยปลูกกาแฟมากที่สุดรู้ไหม ชุมพรครับปลูกเยอะขนาดที่รับฉายาว่าเมืองแห่งหุบเขากาแฟคำถามครับ ในจังหวัดชุมพร ปลูกกาแฟพันธุ์อะไรครับ
โรบัสต้าครับ
โรบัสต้าถูกต้องหรือไม่ฟังเฉลยจากท่านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
ครับคำตอบที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้ก็คือนะครับเป็นกาแฟพันธุ์โรบัสต้านะครับซึ่งนิยมปลูกในพื้นที่ของภาคใต้ซึ่งมีพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดชุมพรเขาได้มีการเอากาแฟพันธุ์โรบัสต้าเนี่ยนะครับมาให้ชะมดบริโภคเข้าไปแล้วก็ถ่ายออกมาแล้วก็นำเมล็ดกาแฟไปแปรรูปเป็นกาแฟที่มีกลิ่นหอมรสชาติอร่อยนะครับสำหรับท่านที่เป็นคอกาแฟต้องห้ามพลาดขอเชิญท่านมาชิมกาแฟขี้ชะมดที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรครับ
ถูกต้องนะครับโรบัสต้าโอ้เก่งมากนำห่างไปอีกต้องมาดูว่าภาพสุดท้ายนาแกสามัคคีวิทยาจะได้หรือไม่ภาพของการรถไฟแห่งประเทศไทยมาดูภาพครับ นี่คือภาพสถานีรถไฟนครลำปางตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับตัวอาคารของสถานีถูกบันทึกเป็นอาคารอนุรักษ์ดีเด่นด้วยคำถามนะฮะสถานีรถไฟนครลำปางมีลักษณะอาคารผสมกันระหว่างสถาปัตยกรรมไทยภาคเหนือกับสถาปัตยกรรมแบบใดครับ
ล้านนาค่ะ
ผิดนะฮะไม่ใช่นะฮะโอกาสขโมยคะแนนมาแล้วนะครับตราตการคุณสิบห้าวินาทีเช่นเดียวกันครับ
แบบจีนครับ
แบบจีนนะฮะจะถูกต้องหรือไม่ลองไปฟังคำเฉลยจากท่านผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ
คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือ สถาปัตยกรรมยุโรป สถานีรถไฟนครลำปาง เป็นสถาปัตยกรรมโคโลเนียล จนได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการอนุรักษ์สถาปัตยกรรม แห่งสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ให้เป็นอาคารอนุรักษ์ดีเด่น ประเภทอาคารสถาบัน และสาธารณะประจำปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถ้าใครอยากไปสัมผัสเมืองที่ไม่หมุนตามกาลเวลาแห่งนี้ การเดินทางด้วยรถไฟก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ
ไม่ใช่แบบจีนนะครับต้องเป็นแบบยุโรปครับไม่ถูกต้องฮะมาดูสรุปคะแนนทั้งหมดดีกว่าหลังจากผ่านไปสองรอบครับโรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยาจังหวัดนครพนมมีหนึ่งร้อยคะแนน ตราดตระการคุณจังหวัดตราดมีสองร้อยหกสิบคะแนน ห่างกันอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ คะแนนก็ยังไม่ถือว่าห่างกันขนาดที่จะขาดลอยก็ยังไม่ใช่นะครับ ทั้งสองทีมยังมีโอกาสลุ้นได้แชมป์เพราะรอบหน้ามีให้ลุ้นกันมากกว่า สองร้อย คะแนน เป็นคำถามภาษาอังกฤษ สุดท้ายแล้วใครจะเป็นแชมป์ต้องมาลุ้นกันต่อ แต่ตอนนี้พาไปเที่ยวดีกว่าครับ เมืองที่น่าเที่ยวในประเทศไทยยังมีอีกหลายเมืองนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเมืองต้องห้ามพลาด หรือเมืองต้องห้ามพลาด plus และการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งคือการไปโดยรถไฟก็น่าสนใจนะครับ จะพาไปเที่ยวกับการรถไฟแห่งประเทศไทยที่ชายแดนบุรพาอรัญญประเทศนะครับ อยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะ ตลาดโรงเกลืออยู่นะครับ มีอะไรเที่ยวน่าสนใจอย่างไรไปชมกันในเที่ยวสุขใจรถไฟปูนปูนเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ การเดินทางท่องเที่ยวตามรางรถไฟนั้น เราสามารถเดินทางเชื่อมต่อไปยังอำเภอหรือจังหวัดต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายค่ะ อย่างเช่นวันนี้ แนนจะเดินทางจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว Link to เชื่อมต่อกับอำเภออรัญญประเทศ สุดเขตชายแดนบุรพาค่ะ รถไฟที่แนนใช้เดินทางในวันนี้เป็นขบวนรถธรรมดาที่ สองเจ็ดเก้า กรุงเทพอรัญญประเทศค่ะ โดยออกจากสถานีรถไฟสระแก้วเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที ถึงจุดหมายปลายทางสถานีรถไฟอรัญญประเทศ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที รวมๆแล้วใช้เวลาเพียง สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ ถึงแล้วค่ะสถานีรถไฟอรัญญประเทศ เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันต่อค่ะ ที่ตลาดโรงเกลือ ห่างจากที่นี่เพียง ห้า กิโลเมตรเท่านั้น พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปช้อปปิ้งในตลาดโรงเกลือ แนนขอแวะมาถ่ายภาพกับ Historical Railway Bridge สะพานรถไฟสายประวัติศาสตร์ สะพานเหล็กคลองลึกกันก่อนค่ะ ในอดีตสะพานแห่งนี้เป็นทางรถไฟเชื่อมต่อไทยกับกัมพูชาค่ะ ตอนนี้แนนอยู่ที่ตลาดมิตรภาพชายแดนหรือตลาดโรงเกลือ แหล่งช้อปปิ้งสินค้ามือสองที่ว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พร้อมที่จะช้อปปิ้งกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยค่ะ ด้วยความที่ตลาดโรงเกลือนั้นมีพื้นที่ so huge ใหญ่มาก ทำให้หลายคนไม่สามารถเดินได้รอบ ต้อง rent a bike เช่ารถจักรยานหรือรถมอเตอร์ไซค์ขับไปช้อปปิ้งแทนค่ะ สำหรับสินค้าที่มีจำหน่ายในตลาดโรงเกลือนั้น มีมากมายหลายชนิดให้เราเลือกซื้อ จับจองเป็นเจ้าของในราคามิตรภาพ so reasonable มีเหตุผลไม่แพงจนเกินไปค่ะ โดยเฉพาะเสื้อผ้า กระเป๋า และรองเท้า แบรนด์เนมมือสองคุณภาพดีที่ถือเป็นไฮไลท์ ดึงดูดขาช็อปจำนวนมากให้เดินทางมาที่นี่ค่ะ มาที่ตลาดโรงเกลือที่เดียวนะคะ ได้ของครบแน่นอนค่ะ สินค้าเขาเยอะจริงๆค่ะ ทั้ง accessory เครื่องประดับของตกแต่งบ้านของกินของใช้ ทั้งที่ made in Thailand เป็นสินค้าของไทยเราเอง ของเพื่อนบ้านกัมพูชาและจากทั่วโลกด้วยค่ะ ขาช็อปทั้งหลายต้องไม่พลาดนะคะที่ตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศค่ะถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศในการเดินทางรถไฟก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยทีเดียวนะคะลองสักครั้งแล้วคุณจะชื่นชอบการนั่งรถไฟเที่ยวขึ้นมาก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้แนนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย
เวที คนเก่ง เวที คนเก่ง
ช่วง English Quiz สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
English Quiz มาแล้วครับกับครูเอพัชรีรักษาวงศ์กติกายังคงเหมือนเดิมจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราจะให้น้องๆเขียนศัพท์จากตัวอักษรที่เราให้มาหกตัวโดยใช้สี่ตัวอักษรขึ้นไปหาคำที่มีสี่ตัวอักษรห้าตัวอักษรหรือหกตัวอักษรก็ได้นะครับ
อืม อ่าถ้าได้หกตัวอักษร
มีโบนัสพิเศษให้อีกนะครับแต่ต้องมีคำแปลด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากมีเวลาให้หนึ่งนาทีครึ่งเท่านั้นมาดูตัวอักษรกันครับ
ใช่
มีตัว
T E R H M O
สี่ตัวอักษรขึ้นไปเขียนกี่คำก็ได้ในเวลาหนึ่งนาทีครึ่งนะครับพร้อมนะครับเริ่มครับ สี่ตัวอักษรขึ้นไปนะครับและในแต่ละคำนั้นใช้ตัวอักษรที่มีเนี่ยได้ตัวเดียวนะฮะ
ใช่
พร้อมกับคำแปลภาษาไทยด้วยความหมายด้วย
แล้วพยายามหาให้เจอ คำศัพท์นั้น ที่ใช้ทุกตัวอักษรเลย
ครับ ผ่านไปแล้วสามสิบวินาทีครับอีกหนึ่งนาที
ถ้าคิดไม่ออกนะคะ ลองใช้พื้นที่ข้างล่างเนี่ยเขียนเขียนเขียนไปก่อนก็ได้ จะเอาตัว O ขึ้นมาตั้งก่อน จะเอาตัว E ขึ้นมาตั้งก่อน อาจจะช่วยให้เรา โอ้คำนี้มันได้นี่นา
ถ้าเจอหกตัวอักษรนะฮะพร้อมคำแปลนะครับพิเศษให้อีกห้าสิบครับคำนั้นจะได้เจ็ดสิบคะแนนเลย อีกสิบห้าวินาทีครับ หมดเวลาแล้วนะครับทั้งสองทีมก็เขียนได้สี่บ้างห้าคำบ้างนะฮะแต่ว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่ต้องไปลุ้นกันขอไปทีมที่มีคะแนนตามก่อนดีไหมฮะ
ค่ะไป
นาแกสามัคคีวิทยานะครับ
สุดยอดเลยอ่ะ คือเขาได้ทันทีเลยอ่ะ
เนอะหกตัวอักษรมาก่อนเลยฮะ
Mother คือแม่ถูกต้องอันนี้เป็น bonus point as well
ครับ
term คาบเรียนถูกต้องภาคเรียน other อื่นๆถูกต้องนะคะ O T H E R โอเค them พวกเขาถูกต้อง สี่คำถูกหมดคำแปลถูกต้องแถมได้โบนัสไปอีกด้วย
ครับ
ทั้งหมดเป็น
ครับ หนึ่งร้อยสามสิบคะแนนครับ ลองไปดูตราดตระการคุณว่าได้คำว่าอะไรกันบ้าง
ฝั่งนี้นะคะ มีคำว่า them พวกเขาถูกต้องค่ะ มีคำว่า term จริงๆ
ครับ
ความหมายมันได้เยอะ แต่ว่าอันนี้มันจะกว้าง มัน
พอบอกช่วงเฉยๆใช่ไหมฮะ
มันไม่ชัด
ถ้าบอกช่วงเวลาอย่างเงี้ยฮะใช่ไหมฮะ
ได้ ได้นะคะ อันนี้เราไม่ให้นะคะ เสียดายจัง อ่ามาตรงนี้ hero วีรบุรุษถูกต้องค่ะ มีนะ H E R O home บ้าน ถูกต้องได้ไปเหมือนกัน ว้าว T H E R M O ครบ
อ๋อหกตัวอักษรฮะ
หก ตัวโอ้โห
แต่แปลล่ะครับคำแปลเป็นไง
อันนี้เหมือนบอกวิธีอ่านเท่านั้นเองเราให้ไม่ได้นะคะ
อืมฮะ
เสียดายจริงๆอ่ะ ตรงนี้
สามคำครับหกสิบคะแนนครับ จะว่าไปหกตัวอักษรนี้ยังสร้างคำอื่นได้อีกเยอะใช่ไหมครับครูเอ
ได้ค่ะ จะมีคำว่า more M O R E more ที่แปลว่ามากกว่านะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีคำว่า moth M O T H ผีเสื้อราตรี หรือว่าผีเสื้อกลางคืนที่จะออกเป็นตัวดำๆนั่นเองละค่ะ
อ่ามาดูสรุปคะแนนดีกว่านะครับโรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยาจังหวัดนครพนมครับมีสองร้อยสามสิบคะแนนรองแชมป์ประจำสัปดาห์และได้รับทุนการศึกษา สามพัน บาทครับ โรงเรียนตราดตระการคุณจังหวัดตราดนะครับมีสามร้อยยี่สิบคะแนนครับเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์และได้รับทุนการศึกษา ห้าพัน บาทครับ
เวที คนเก่ง
เอาละค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยอยากจะเน้นที่คำว่า thermo เมื่อสักครู่นี้เราก็พูดไปแล้วเนี่ยนะคะแต่
ครับ
thermo เนี่ยเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่คือไปนึกถึงความร้อนนะคะนะคะอย่างเช่น
อืมที่เกี่ยวกับความร้อนต่าง
ถูกต้องอย่างเช่น thermometer ก็คือวัดอุณหภูมิของร่างกาย
ๆอ่า ครับ
และอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ฝั่งแดงเขียนมาก็คือคำว่า hero H E R O hero คืออะไรนะ
วีรบุรุษ
วีรบุรุษนะคะ คราวนี้เนี่ยวีรบุรุษเนี่ยสำหรับสุภาพบุรุษ
สุภาพบุรุษผู้ชายไปแล้วอ่า
ใช่ มันมีคำศัพท์เฉพาะสำหรับสุภาพสตรีด้วยคำนั้นเนี่ยนะคะ
ครับ
สะกดด้วย H E R O I N E heroine
เฮโรอีน
โอ้คุ้นไหม
เอ้ยทำไมเหมือนเฮโรอีนที่เป็นยาเสพติดเลยฮะ
นั่นแหละออกเสียงคล้ายกันมากเลยนะคะ
ครับสะกดต่างกันใช่ไหมฮะ
จะตัด e ออกไปถ้าในเรื่องของสิ่งเสพติดเนี่ยนะคะ
อ๋อ ฮะ
จะไม่มี e ปิดท้ายไม่ดี
H E R O I N
ใช่
นี่คือเวทีคนเก่งในวันนี้นะครับพบกันครั้งหน้าว่าคนเก่งจะเป็นใครและทำคะแนนได้เท่าไหร่แต่วันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวที คนเก่ง